สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงสูตรไก่ทอดน้ำปลาอร่อยอร่อยค่ะ ไก่น้ำปลานะคะ เรามีแป้งกรอบนะคะ เอาแป้งกรอบของเรานะคะ ใส่ลงไปแบบนี้ค่ะ ตามด้วยรสชาติที่กลมกล่อมนะคะ ใส่ผงนัวลงไปนิดๆ หรือว่าถ้าเพื่อนๆไม่ชอบก็ใส่ รสดีลงไปก็ได้นะคะ แต่เราจะใส่ผงนัวแทนนะคะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ ไก่ทอดน้ำปลาขาดน้ำปลาไม่ได้ค่ะ ต้องใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ ใส่ลงไปนะคะ น้ำไม่ต้องเย็นมากนะคะ ใส่ลงไปแล้วนะคะ เราก็จะตีนะคะ จนกว่านะคะ แป้งของเราจะละเอียดค่ะ เราก็จะเคล้ๆแบบนี้เลยค่ะ สูตรไก่ทอดน้ำปลานี่อร่อยมากๆมากๆเลยค่ะ สูตรนี้ทำง่ายนะคะ ทำง่ายและอร่อยค่ะ หลังจากแป้งเราละเอียดแล้วเราก็จะเอาไก่ของเรานะคะ ใส่ลงไปแบบนี้ค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็เคลเคลเคลให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ค้างน้ำ น้ำมันร้อนๆไว้นะคะ เราพักไว้ สามสิบ นาที หลังจากเราค้างน้ำมันไว้ร้อนๆแล้ว เราก็เอาเนื้อไก่ของเราค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ เอาลงไปทอดแบบนี้เลยค่ะ น้ำมันต้องร้อนจัดๆนะคะ เวลาเราเอาลงไปทอดแบบนี้นะคะ ไก่ของเราจะได้ไม่ต้องติดกระทะค่ะนะคะ เราก็เอาเนื้อไก่ของเราใส่ลงไปค่ะนะคะ อกไก่ใส่ลงไปทอดแบบนี้เลยค่ะนะคะ เราก็จะพลิกกลับไปกลับมานิดๆหน่อยๆค่ะ และเราก็จะทอดทิ้งไว้ค่ะ หอมมากๆค่ะ หอมสุดๆเลยค่ะ ไก่ทอดน้ำปลาที่แสนจะอร่อยมากๆค่ะ มือใหม่ก็ทำทานได้ทั้งครอบครัวค่ะ เมนูนี้ทำง่ายแต่อร่อยค่ะ กินกับข้าวเหนียวก็อร่อย ข้าวสวยก็อร่อยนะคะ ยิ่งทอดกินกับส้มตำนี่อร่อยมากๆค่ะ เราก็จะพลิกกลับไปกลับมาแบบนี้นะคะ กลัวไก่ของเราจะไหม้นะคะ เราก็จะพลิกนะคะ เราจะทอดจนกว่าไก่ของเราจะเหลืองได้ที่นะคะ จะได้อร่อยอร่อยค่ะ เราก็ทอดวนไปเลยค่ะ วนไปแบบยาวๆเลยค่ะ หอมมากๆค่ะ หอมสุดๆเลยค่ะ เมนูนี้นานๆได้ทำทานทีค่ะ ไม่ค่อยมีเวลาค่ะ แค่นี้ก็เหลืองได้ที่แล้วค่ะ ไก่ทอดน้ำปลาของเรานะคะ ทอดไปเรื่อยๆ หอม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 มากๆเลยค่ะ เราก็พลิกกลับไปกลับมาแบบนี้เลยค่ะ น่าทานมากๆค่ะ เหลืองสุดๆแล้วค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็จะเอาขึ้นมาพักไว้แบบนี้เลยค่ะ ไก่ทอดน้ำปลาที่แสนจะอร่อยมากๆ มากๆ มากๆเลยค่ะ เราจะเอาขึ้นมาพักแบบนี้ค่ะ และแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย เตรียมตัวจัดเสิร์ฟเลยค่ะ ไก่ทอดน้ำปลาที่อร่อยมากๆและกรอบมากๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ